ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดอาหารสูตรเบิ่งนะจ๊ะ อาหารพื้นบ้านนะจ๊ะ ให้ดู วันนี้ไก่หนึ่งตัวทำเมนูสองอย่าง นี่ ตัวนี้เราจะนึ่ง ตัวนี้เราจะแกงใส่หัวปลีนะเจ้า ในสิ่งที่หนูเตรียมไว้ เอาไก่ลง ข้างในจะมีหัวสิไคร้ทุบใส่ แล้วก็ใบผักกาดนี่นะจ๊ะ ไก่ ผักลง ไว้ นี่ไก่ เอาทุบใบ เอาหัวสิไคร้ใส่ก่อน มันจะหอมนะจ๊ะ ไว้ ถ้าบ่เอาหัวสิไคร้ใส่มันจะคาว ก่อนจะตั้งหม้อก็ต้องรอให้น้ำเดือดก่อน ไอขึ้นเอาไก่ลงมันจะบ่คาว บ่ซั้นมันจะคาว ไว้นะจ๊ะ นี่ แกงไก่ใส่หัวปลี เราจะตำหอมแดง กระเทียม พริกแห้ง แต่ว่าเอาไอ้นี่ หัวสิไคร้ลงก่อน เพราะว่าบ่ให้มันคาวนะจ๊ะ ขั้นตอนมา ฟดแล้ว ฟดแล้วก็ไก่ลง ไก่ลงนะจ๊ะ เอาไก่ลงก็อย่าเพิ่งคน เดี๋ยวมันจะคาว มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือลง อันนี้คือสูตร นี่คือสูตรบ้านนอกที่เคยเฮ็ดกิน พ่อกับแม่เคยเฮ็ดให้กิน เพิ่นว่าไก่มันน้อย คนมันหลาย เพิ่นก็เลยใส่เครื่องหลายๆ อย่าง กะว่าให้มันกับข้าวหลาย แล้วก็หลายๆ คนจะได้อิ่ม แต่ถ้าเฮาเฮ็ดกันกินเองนี่บ่ต้องประหยัดก็ได้ ใส่ไก่หลาย ใส่เครื่องน้อยๆ ก็ได้ มาเบิ่งตัวนี้นะจ๊ะ มันสุกหรือยัง นี่หอมแล้ว อีก 5 นาที ใส่เครื่องนี้เสร็จปั๊บ แป๊บนึงมารอ ต่อมาก็ใส่หัวปลีนะจ๊ะ นี่ ใส่หัวปลี หัวปลีกับมะเขือใส่พร้อมกัน แต่ว่าต้องถ่าน้ำฟดก่อนเด้อจ้ะ น้ำฟดเดือดแล้วค่อยเอาลง มันค่อยจะบ่คาว ปลาแดกหยอดหน่อยหนึ่ง บางคนแต่อันสมัยตะกี้บ่มีปลาแดก เพิ่นใส่เกลือเอา แต่ตอนนี้เฮามีปลาแดก ใส่ปลาแดก นี่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกลงเลย คน คน คนตลอด จักหน่อยอันหัวปลีมันสิดำ ถิ่มไว้ก่อน ขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะ ต้นหอมใส่ ตัวนี้ก็สุกแล้ว นี่หอมแล้ว สุกเรียบร้อย ต้มไก่ใส่หัวปลี นี่ก็สุกแล้ว พร้อมกิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ก็น้ำพริก นี่คือแจ่วปลาแดก มาจ้ำ ฮอดเวลากินแล้วจ้ะ มากินด้วยกันเด้อ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนเลยเนี่ย จ้ะ จ้ำแจ่วปลาแดก แซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ สูตรแบบดั้งเดิม บ้านนอก สูตรแม่เคยสอนเฮ็ด คนมันอยู่หลายคน ว่าไก่มันน้อย เพิ่นหาผักหลายๆ อย่างใส่ ให้มันหลาย ให้อิ่มหลายคน แซ่บ อื้อหือ เผ็ด บ่มีมือกล้อง ผู้เดียวเลยยากหน่อยนึง มาเด้อ กินข้าวสวยนำกันเด้อจ้ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า